สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง ไอ้เฟิร์น Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ ไอติมเยลลี่ลำไยค่ะ อันนี้คือการทดลองนะคะทุกคนไม่เราไม่ได้อันนั้นเนาะ เราทำทดลองดูว่ามันจะออกมาเป็นอย่างที่เราคิดไหม แต่ว่ามันออกมาแล้วมันก็หน้าตาแบบนี้ หน้าตามันแปลกๆหน่อยนะทุกคน นี่ หน้าตามัน ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราโรยช็อกโกแลตด้วยเนาะ ราดช็อกโกแลตด้วย มัน มันจะกินได้ไหมล่ะ ก็ลองมาดูกัน <laughs> ว่ามันจะกินได้ไหม แล้วมันจะรสชาติแบบไหน แต่นี่ขอย้ำนะคะ นี่คือการทดลองนะคะ นะ ลอง ลองชิมว่ารสมันชาติมันจะเป็นแบบไหน อันนี้สีแดง มีรสชาติของเนื้อลำไยเนาะ แล้วก็ หนึบหนึบ หนึบหนึบของ ของเยลลี่นะ อืม ได้อยู่นะ หน้าตามันไม่ไม่สวยนะ แต่อร่อยอยู่ อืม อร่อยเลยอ่ะ ได้เลยอ่ะ ใส่ช็อกโกแลตด้วย เอาเอาไปใส่ตู้เย็นมา อืม หวาน อืม อืม ดีจังอ่ะ อืม ก็อร่อยอีกแบบนึงอะ หนุบๆหอม กรอบลำไย กินได้อยู่ กินได้อยู่นะทุกคน อืม อร่อย อืม เห็นไหม อร่อยเป็นเยลลี่นะ อืม กรอบมากเลยลำไยกรอบ หอม หอมช็อกโกแลต อืม อร่อย นี่ขอขอย้ำนะคะ คลิปนี้คือการทดลองนะคะ เป็นการทดลองทำของพวกเราเองค่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ